นี่คืออดีตเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของโมนิก้า บาร์นี่เขาเป็นนักเรียนดีเด่น มาจากตระกูลชนชั้นสูง และตั้งเป้าหมายในอนาคตไว้ว่าจะเป็นเจ็ดนักปราชญ์เขาได้เข้ามาช่วยโมนิก้าจากการถูกคนในห้องรังแก โมนิก้าก็รู้สึกซาบซึ้งใจมาก หลังจากวันนั้นโมนิก้ากับบาร์นี่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น บาร์นี่จะคอยช่วยติวหนังสือให้ และเขาก็ยังเป็นคนที่บอกให้โมนิก้าลองฝึกไล่คาถาแบบย่อดู เพราะเห็นว่าเธออายเวลาที่จะต้องไล่คาถาต่อหน้าผู้คน พอโมนิก้าได้คำแนะนำแบบนั้นก็ขอบคุณและบอกว่าบาร์นี่เนี่ยจะต้องเป็นเจ็ดนักปราชญ์ได้แน่นอน จนเมื่อมาถึงวันคัดเลือกเจ็ดนักปราชญ์โมนิก้าที่ไม่ได้สนใจอะไรในงานนี้ ก็กลับถูกบังคับให้ไปเข้าร่วม เพราะอาจารย์บอกให้ไป จนท้ายที่สุดเธอก็ได้เป็นเจ็ดนักปราชญ์ถึงแม้จะสลบไปในระหว่างที่สัมภาษณ์ก็ตาม เธอก็อยากจะเอาเรื่องน่ายินดีนี้ไปบอกกับคนที่สำคัญที่สุด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอ บาร์นี่ แต่ทันทีที่ไปบอกบาร์นี่ก็กลับด่าเธอซะงั้น นี่คุณกำลังดูถูกผมอยู่เหรอ กำลังเหน็บแนมเหรอ ที่ผมสอนไล่คาถาแบบย่อให้ แต่คนสอนกลับเสือกทำไม่ได้ และยิ่งใส่เครื่องแบบเจ็ดนักปราชญ์มาหาผมแบบนี้อีก คุณเป็นคนที่น่ารังเกียจมากเลยนะครับ คนอย่างคุณน่ะไม่ใช่เพื่อนหรอก คนอย่างคุณน่ะเหมาะที่จะเก็บตัวอยู่แต่ในกระท่อมบนภูเขาที่ร้างผู้คนนั่นแหละ และนี่คืออนิเมะเรื่อง Silent Witch ความลับของแม่มดแห่งความเงียบ